ช่างหลวงหรือสายวัง
โอ้โหเนื้อ จีจริงพี่องค์นี้
สร้าง
โอ้โห เฮ้ย พิมพ์นี้มีลงหนังสือท่านจำลอง
ต้องมีลงหนังสืออยู่แล้วครับ
จำได้จำ
ถ้าอยากให้วันนี้ มีความประทับใจ นี่คู่นี้ต้องประทับใจแน่
หลวงพ่อโสธร โอ
นี่
้
หลวงพ่อโสธร
ยาเขียวว่าหายากแล้วยาเหลืองหายากว่าโอ้โห
ยาเขียว และยาเหลือง
สุดจริง เจ้าสัวน้อยเมืองนนท์ยอดนิยมเมืองนนท์ครับ
เจ้าสัวเมืองนนท์
อ่า
นี่
โสธรลงยาโอ้พี่คู่เลย
เอาว่าเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลา
อืม
ประวัติท่านมีบันทึกอยู่ในแถลงการ นะ
อืม
สงฆ์ ในราชกิจจา ถ้าวันนี้จะทำให้ไลฟ์เนี่ย เป็นไลฟ์ที่แบบว่า คุณภาพ สุดๆ ต้องเป็นหน้าพระ ระดับนี้ ปู่ทองวัดลาดโยธา
อืม
ต้องเป็น ระดับปรมาจารย์ยอดนิยม แบบนี้ แล้วก็แบบอีกองค์หนึ่งที่ อยู่ก็คือหนุมานแบกแท่น เปียกเงิน
โอ้โห นึกถึงราคาห้าปีก่อนโควิดคู่นี้มีเกือบสามแสนแน่ๆ
เอาให้กับ ปู่ทองวัดราชโยธาก่อน อ่ะนี่ นะครับปู่ทองวัดราชโยธา ดูง่ายเข้าใจง่าย
เจ้าสัวน้อยพี่อาริยะ
ได้ครับ
เหลืองศูนย์เก้าแพงสุดในรุ่นพี่มีน
ท็อปสุดในรุ่นครับ
โสธรลงยายอดนิยมมีราคาเล่นกันหลักแสนมานานแล้ว
ก็ไม่มีลดคุณค่ามีแต่เพิ่มมูลค่าอยู่แล้วครับ เอานี่ ปู่ทองวัดราชโยธาให้เอาไปใช้กันแบบ คุ้มครองตัวเลย
เท่าไรพี่
เอาแปดพัน
แปดพัน
เอาแปดพัน
พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยแปดพันครับ
นี่ครับปู่ทองวัดราชโยธา
ปิด แปดพันพี่แซมสนุปปี้
โอ้นี่พี่แซมสุดปี้มาปิดปู่ทองวัดราชโยธา
สวัสดีครับพี่แซม โอ้พี่ทศพร สักกระปิดแปดพันไม่ทันนะครับรายการนี้
นี่ครับ เจ้าสัว มาขยับเข้ามาที่ เจ้าสัว นะ
อืม
อานุภาพของเจ้าสัวของนะเจ้าคุณโพแขวนแล้วคุณจะร่ำรวยจากชีวิตจนๆก็จะเป็นเศรษฐี นะผิดหูผิดตา
โอ้โห หลวงปู่ทองแม้แต่คนต่างศาสนายังนับถือท่านมาก
โอ้นี่เอาแล้วแล้วดูเลี่ยมนาค
เจ้าคุณโพ
นี่เลี่ยมโบราณแบบนี้เลย
คนเมืองนนท์ใช้เจ้าสัวเจ้าคุณโพ
แน่นอนครับคนนครปฐมก็ใช้ปู่บุญ
อ่า
คนเมืองนนท์ก็ใช้เจ้าคุณโพ
ใช่โอ้โห
สองนาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้วมานะครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเวลาเดินแล้วเล่นกัน สามสี่หมื่น ครับพระเป้าเป้า
คือเอาง่ายๆนะพระท่านเนี่ย
หมื่น
สองสามหมื่นน่ะตั้งแต่
นานมาก
ตั้งแต่ปู่ทิมพ่อกวยปู่หลิวยังไม่เล่นอ่ะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่ายุค เขาเรียกพระยอดนิยมของวงการ เอออันนี้เขาอยู่ในติดชุดติดลมบน
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้ว นาคโบราณเหมือนเข็มขัดยาผม
ใช่
มาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าแบบนี้คือใครที่นะได้มีโอกาสแขวนคือคนนะอยากได้เพราะรู้ว่าถ้ามีแบบนี้แขวนมันมีสมเด็จอะแขวนรวยแน่ปูสุกแขวนแล้วรวยแน่แต่ต้องหอบตังจากไหนไปซื้อบางคนมีตังจะซื้อแต่ก็ไม่มีของแท้เห็น ต้องรอโอกาสแบบนี้คุณจึงจะได้เห็นครับ นี่คุณต้องรอโอกาสแบบนี้คุณจึงจะมีโอกาสได้เห็นเพื่อนๆและได้ครอบครองนั่นแหละครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
พระเจ้าขุนโพหมื่นกว่าบาทพร้อมเลี่ยมนาค
ในสมัยก่อนลงหนังสือพระแทบทุกเล่มเจ้าส่วนน้อยเจ้าคุณโพวัชชัยพฤกษ์นาคา
ถูกต้องครับ คือคนที่เขาแขวนเขาร่ำรวยไปหมดแล้วนะฮะคนที่มีโอกาสได้แขวนนะเขาร่ำรวยไปหมดแล้ว
มา มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทที่พี่มานะใจมาที่พี่มานะใจ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท
คนที่มีโอกาสได้ใช้เจ้าสัวเจ้าคุณโพเนี่ยเขาร่ำรวยกันหมดแล้ว
โอ้ย มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่ทีเบสครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทที่พี่ทีเบสครับราคาสุดท้าย
นี่ ต้องบอกว่าหมื่นกว่าบาทกับอานุภาพของนะเจ้าคุณโพ
มาที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย มาที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทที่พี่ทศพลมาที่พี่ทศพลศักดิ์ครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทราคาสุดท้าย
ผมบอกเลยว่าพี่มานะชัยอ่ะต้องมาแน่แต่พี่มานะชัยสัญญาณจะดีเลย
ใช่ ปิดไปที่ พี่ทศพรศักดิ์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย
โอ้นี่หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทครับ
เวีย อ่า
แล้วคนอยากได้ก็ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะหาได้ด้วยครับ
อืม
แต่ถ้าเอาแบบ นะยังไงหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาเนี่ย นิยมตลอดกาลครับ แล้วสำคัญคือเหรียญสภาพสวยๆเหลือน้อยใช่ไหม
ใช่
เจอแต่สภาพที่เป็นยังไงเจอแต่สภาพที่ ไม่มีกระไหล่ทองแล้ว
โคตรดูง่าย โอ้โห
อ่าเจอแต่สภาพที่ไม่มีกระไหล่ ทองแล้วครับ นะอันนี้คือดูแค่เลี่ยม นะสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับเขาเลี่ยมเก็บไว้ให้นะแบงค์เก็บไว้ให้ ลูกสาวลูกชาย
อืม โคเดียมโหดจริงสมัยก่อนทอง
ทองทองสมัยก่อนแล้วทองเลี่ยมลงยายกซุ้มแบบเนี้ย
โอ้โห
แหมแค่ห่วงกับซุ้มนี่เลี่ยมเม็ดแตงปู่ทวดได้องค์แล้ว
เขาเรียกอะไรราชาวดีใช่ไหม
น่าเลี่ยมราชาวดีเลี่ยมลงยา
สุดๆแล้ว เนี่ยสุดๆ
เลี่ยมเนี่ยสามหมื่นเลี่ยมไม่ได้
เขามีค่าฝีมือของช่างแกะไอ้
คือเอาว่าน้ำหนักทองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมีสิบกรัม
ลายลงยาย ใช่พี่ นี่ยกซุ้มด้วยไหม
ยกซุ้มหนาตับลงยาแบบเนี้ยสิบกรัมตอนนี้ก็ต้องมีสี่สามหมื่นห้าแล้ว
โอ้ ใช่ ทองแบบนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอ่า ทะลุแสนอีกแล้วรายการนี้
เอาว่าวันเนี้ย พอเวลาเปิดมาด้วยยอดนิยมก็จะต้องไปที่ยอดนิยมตลอดนะครับ
ยอดนิยม เน้นๆเลยพี่โอ้โห
นะนี่คือพระเครื่องที่แขวนแล้วขออะไรก็ได้ นะครับ หลวงพ่อโสธรเนี่ยไม่ใช่แค่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะ ทุกวัดในประเทศไทยก็ต้องสร้างพระรูปหลวงพ่อโสธร
มี ได้ต้องมีพี่ สำคัญมากๆยาเขียวเหนียวซับเปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก สามหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว
ทองยกซุ้มแบบนี้สามหมื่นเรียกไม่ได้ตีค่าทองไปสามหมื่นเลย นี่
มาที่ห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ห้าหมื่นบาทแล้ว มาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนิดนิด อ่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนิดนิดครับนะพ่อแม่พี่น้อง
สายตรงข่ายกันสวยๆพระเปล่าเป็นแสน
เอาว่าหลวงพ่อโสธรจะไม่จะเจอแต่แบบกระไหล่ทองหลุดหมดแล้วจะเจอแต่เงินที่เป็นสีขาวๆกับลงยาซึ่งถ้าแบบสมบูรณ์อ่ะกระไหล่ทองเดิมๆยังอยู่แบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เขาเลี่ยมเก็บไว้ตั้งแต่โบราณไม่มีให้เห็นแล้ว
หลวงพ่อโสธรเป็นพระยอดนิรันตรายไม่เป็นสองรองใครครับพี่วราพล
ขอได้ทุกอย่างขอยศตำแหน่งขอความร่ำรวยนะบนบานศาลกล่าวได้หมด
มาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
อ่าแล้วถ้าบอกว่าแต่ต้องหากระไหลทองเดิมๆคือถ้าไม่ใช่เก็บตั้งแต่สมัยก่อนไม่มีแล้ว
พระเลือกเจ้าของแน่ๆอยู่ที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
นี่
อยู่ที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหหลวงพ่อโสธรองค์นี้
โอ้ยมาที่หกหมื่นบาทมาที่หกหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นสองพันบาทแล้วอยู่ที่หกหมื่นสองพันบาทมาที่หกหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมชอบนะรายการนี้ผมบอกเลยเป็นหนึ่งรายการ นะครับที่เป็นพระยอดนิยมของวงการ
มาที่หกหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หกหมื่นสามพันบาทมาที่หกหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หกหมื่นสี่พันบาทแล้วราคาสุดท้ายอยู่ที่หกหมื่นสี่พันบาท
เท่ากับพระสามหมื่นกว่าบาท
ราคาสุดท้าย
ถ้าพระสามหมื่นกว่าบาทนี่คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ เท่ากับพระสามหมื่นกว่าบาท
ปิดไปที่พี่ชัดพลนะครับหกหมื่นห้าพันบาท ทวน
ไม่ได้หรอกครับ โหแต่พี่ฉัตรพลมาด้วย นี่ พี่ฉัตรพลถ้ารายการนี้พี่ฉัตรพล นะ ผมรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนรู้ราคาอยู่แล้ว
ราคานี้ไม่ไหวแน่ๆ
ทองอันเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่าทองเนี้ยนะ สามหมื่นเลี่ยมไม่ได้ เลี่ยมไม่ได้แกะออกมาได้เลยไปสั่งเลี่ยมได้เลย นี่เท่ากับพระสามหมื่นกว่าบาทโสธรลงยาสีเขียว พี่ชาติพล ขอเจ็ดหมื่นสอง
ขอเจ็ดหมื่นสองอภิชัดพล
นี่คือพระเครื่องที่เก็บยังไงก็ ไม่มีวันลดคุณค่าและที่สำคัญเท่ากับพระสี่หมื่นกว่าบาท
ยิ่งมองยิ่งหลงองค์นี้
คือสวยกับไม่สวยคนละราคา แล้วสวยเนี่ยคือยาเต็มกระไหลทองยังอยู่เท่ากับพระสี่หมื่นสองพันบาท
เก็บได้ครับราคานี้ไม่มีวันลดคุณค่า
คือเก็บแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่าอยู่แล้วครับ
โอเค พี่ชัดพล
นี่ฮะ
อย่าเรื่องประมูลวันนี้ไหมครับ
ไม่กล้า
โอ้โหอย่าเรื่องแพงพี่
ถ้ายาเขียวยังราคาที่ยาเหลืองไม่กล้าแล้ว
ราคานี้โคตรถูกแบ่งปันจริงๆครับ
เหรียญตัวเปล่าๆก็ยังต้องมีหกเจ็ดหมื่น ไม่กล้า เข้าหน้าจอ อ้าว
อืม
เมื่อวานใครได้เหมือนกันเลย
อุ้ย โอ้โหพี่ เนื้อนี่สดๆ
เมื่อวานใครได้ไป
ผมจำไม่ได้แต่พี่มานะชัยปะ
ใครที่เก็บพระสมเด็จพระพุทธบาทปิลัน
พี่มานะชัยปะถ้าหนูจำไม่ผิด
เนี่ยที่ ช่างหลวงหรือสายวัง
โอ้โหเนื้อ จริงพี่องค์นี้
สร้าง
คนเนื้อเดียวกันเลย โอ้โห เฮ้ย พิมพ์นี้มีลงหนังสือท่านจำลอง
ต้องมีลงหนังสืออยู่แล้วครับ
จำได้จำได้พิมพ์นี้มีพี่ ขัดสมาธิ ปกโปรโอ้โห
ปกโพ เห็นไหมแล้วพิมพ์พระเอาจริงนะพระสายวังกันหน้าแขวน
เนื้อ
ประวัติชัดเจนแล้วพุทธ
อ่า
ศิลป์งดงามมาก ใครที่สะสมพระสมเด็จสายวังได้ครบ โหต้องบอกว่าแล้วบางองค์บางบางบางพิมพ์นะสร้างร้อยแปดองค์
อ่อนช้อยมาก
เก้าสิบองค์อย่างนี้
ใช่ หลวงพ่อโสธรลงยาเหลืองเว็บ เห็นในเว็บหนึ่งเหรียญตัวเปล่าขายอยู่สองแสนห้า
แสนกว่า อ่าแสนกว่าอยู่แล้ว
เนื้อวัดละครั้งโอ้โหพี่จีจริง
ปิดท้ายด้วยรายการนี้น่าจะ
โอ้โหสมศักดิ์ศรี
แต่สมศักดิ์ศรีไหม
อ่า
อ่าขอคอมเมนต์หน่อยสมศักดิ์ศรีไหม นี่แหละครับแล้วพระสมเด็จสายวังนะนี่คือไม่ได้ไม่ได้เวลาส่องเนี่ยไม่ได้สัมผัสแค่ความคลาสสิกหรือพุทธคุณพุทธศิลป์ นี่พุทธศิลป์ สองนาที
สองนาทีครับรายการนี้ รอคำว่าเริ่มสักครู่นะพี่ คำว่าเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นสองพันบาทเวลาเดินแล้ว
โอ้สองนาทีครับ
สองนาทีนะพี่มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเปิดแรกครับ
แล้วการแกะพิมพ์แล้วการกดพระเรียบร้อยนะสวยงาม องค์องค์นี้กับองค์ปกโพเมื่อวานนะ
อืม
แล้วดูความคลาสสิกครับ
มาที่
พี่วินบอกอยากได้
อ่ามาที่หนึ่งหมื่น
อยากได้ใส่เลยครับ
ใส่เลยพี่มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วเปิดแรกเวลาเดินแล้วนะครับมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ต้องบอกว่าตอนนี้นะ พระสมเด็จแบบนี้คือสร้างในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
และรัชกาลที่ห้าก็คือท่านสร้างวัตถุมงคลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
ใช่ มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
แล้วดูพุทธศิลป์ครับ
โอ้โห เกตบัวตูมยังไงยังงั้น
ใช่ไหม
อยู่ที่อ่ามาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้แล้วส่องเนื้อ ได้อรรถรส
อือ
เนื้อวัดเกตเหมือนเมื่อวานเลย
พี่จี๊ดจริงองค์นี้
ส่องเนื้อได้อรรถรสดีจังเลยอ่ะ โอ้ย
มองยังไงก็สมเด็จโต อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่พี่โอคุณไม่อยู่นะ
ใช่ หนึ่งในร้อยหกสิบสี่พิมพ์แน่ๆอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
โหดูเนื้อ
ยิงส่องยิงมันนี่ตรงนี้
ดูเนื้อ เกศบัวตูมยังไงอย่างนั้น
มา มาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทแล้วมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทแล้ว
ผม ผมว่าใจละลายกันหมดองค์เนี้ย
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทพี่มาไทยมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยไม่ทันอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับสามหมื่นเช่าได้อาจารย์องค์นี้
ใจละลายแล้วองค์นี้เผลอๆนะ
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่น
เผลอๆจะเป็นสายหวังที่ทันสมเด็จด้วยเพราะส่องดูเนื้อแล้วโอ้ย
โอ้ย มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายเนื้อเหมือนถ้วยชามเบญจรงค์นะครับเก่ามากอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยบาทที่พี่มานะชัยมาที่พี่มานะชัยหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยบาทราคาสุดท้าย
โอ้ต้องบอกว่าใส่กันแบบนะอุตลุดครับ
ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับหนึ่งหมื่นแปดพัน สามร้อยบาท ถ้วน
เราต้องเรียกว่าพระดึงดูดกันไปแล้วดูองค์นี้
โอ้โหพี่ สุดจริง
แม่
จี๊ดจริง
แคปหน้าจอไว้เลย ถ่ายรูปไว้เลย สมศักดิ์ศรีของ รายการสุดท้ายวันนี้ นะครับสมศักดิ์ศรีของรายการสุดท้ายวันนี้ นอกจากพระที่ผมได้มาสามปีที่ผ่านมามีทั้งดีและร้ายโดนมาทุกอย่างคนไม่เจอไม่เข้าใจโชคดีที่ไม่ตายก่อนครับพี่บอลเทพฝึกดูให้เป็นก่อนที่จะ
ต้องค่อยๆดูพี่โอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์เนื้อนี้เป็นอะไรก็แท้
ศึกษาพระ
วันนี้ได้เห็นหน้าพระขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วครับยินดีกับพี่มานะชัยด้วย อ่า
นะ
โอ้โห
ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนก็มีความสุขแน่นอน
สวยงดงาม
ใช่
อืม